ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะพี่น้องทางช่อง YouTube นะครับผม มื้อนี้นะครับ กลับมาพ้อกับผมคือเก่านะครับพ่อค้าใจดีอีกเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้นะครับมีสินค้านะครับ อยู่ สองรายการนะครับ มานำเสนอให้พี่น้องนะครับ ได้ชมกันนะครับ เพื่อลูกค้าท่านใดนะครับ มองหารถเกี่ยวนะครับ มือสองสภาพดีนะครับ ไว้ใส่นะครับ มื้อนี้ครับสิพาพี่พาน้องนะครับ มาเมืองนะครับ สินค้าดีมีคุณภาพนะครับ จากพ่อค้าใจดีคือเก่านะครับ ผม เอาครับ แนะนำตัวครับคันนี้เนี่ยครับ เป็น DC นะครับ70พัดนะครับ DC 70พัดนะครับคันนี้นะครับจดทะเบียน23ธันวาคมปี 2561 นะครับผม ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 1,123 ชั่วโมงนะครับผม นะครับพามาเมือง นะครับ รอบคันนะครับ รอบคันนะครับ คันนี้นี่แท็กไม้สองขางนะครับผม แท็กไม้สองขางนะครับ ดำปืดเลยครับ แท็กไม้สองข้างครับผม นะครับ แต่งเกี่ยวดันแล้วครับผม นะครับ เสริมเกี่ยวดันนะครับ นะครับ ปากบ่มีสอดบ่มีทะลุนะครับผม สีเดิมสวยนะครับ สีเดิมสวยนะครับ นะครับ อันนี้แท็กฟังนี่ครับ พามาเมืองเกียร์ครับ เกียร์นี่แหงดีครับ จุด mark รอย mark ครบทุกจุดนะครับ นะครับ เสาคอ นะครับ สวยครับผม เสาคอสวยนะครับ บ่มีรอยบุ้มเลยครับคันนี้ สวยสวยงามมากเลยนะครับ อ้อลืมนะครับ ยกฝาตัวอีกนิ้วเครื่องนะครับ โดยทีมงานสร้างทรงนะครับ เพิ่นมายกให้นะครับ นะ ระบบนะครับมอเตอร์สวิงนะครับใส่งานปกติทุกอย่างนะครับ ตู้ตะแกรงสวยนะครับ ผม เน้นย้ำนะครับคันนี้นะครับบอดี้เดิมทั้งคันนะครับ บอดี้เดิมทั้งคันครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนอกสนใจนะครับ อยากได้รถเกี่ยวข้าวนะครับ มือสองสภาพ งามๆคันนี้ครับชั่วโมงการใช้งานหน่อยๆนะครับ กะ กิ้งกลางมาหาพ่อค้าใจดีได้อีกคือเก่านะครับ 0815445712 นะครับผม นะครับคันนี้นะครับ ราคาเพียงนะครับ 565,000 บาทนะครับ 565,000 บาทครับผม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนครับ รถจากจังหวัดขอนแก่นแท้ครับ คันนี้นะครับ อยู่แถวๆบ้านผมเองเนี่ยแหละครับผม พอดีเจ้าของเพิ่นนะครับ อยากได้รถใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับ มันอยากได้รุ่น105นะครับ ก็เลยเอา 70มาให้ผมขายนะครับผม โอเคครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับคันนี้